สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะพา ทุกท่านไปชมบรรยากาศนะคะ การล่องเรือ ที่แม่น้ำเจ้าพระยานะคะ เราจะขึ้นเรือกันที่เอเชียทีคนะคะ โกดัง7นะคะ เพื่อล่องเรือ ชมสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ แล้วก็รับประทานอาหารบนเรือ แต่วันนี้ฟ้าฝนไม่เป็นใจนะคะ ฝนตกพรำๆนะคะทำให้นักท่องเที่ยวที่มาใช้บริการก็มาหลบอยู่ในอาคารนะคะ บรรยากาศคนหนาแน่นมากนะคะพอเริ่มก็ตอนหัวค่ำนะคะ จะมีการจุดพลุให้ชมกันนะคะ ซึ่งสวยงามมากนะคะ พลุก็ จะจุดอยู่หลายนัดมากเลยนะคะ ออกมาเป็นประกายไฟที่สวยงาม นะคะ แต่วันนี้ นักท่องเที่ยวจะหนาแน่นเป็นพิเศษนะคะ เพราะว่าเป็นวันเสาร์ นะคะ หลังจากฝน เลิกตกเราก็ออกมา รอกันด้านนอกนะคะ เพื่อจะรอขึ้นเรือ นะคะ เห็นไหมคะ คนเยอะมากเลยวันนี้เรือของเราก็มาแล้วนะคะ รอบเกือบ2 ทุ่มนะคะ เราก็กำลังจะเดินลงเรือกันนะคะ เรือที่เราไปวันนี้ก็จะเป็นเรือรอยัลนะคะ ซึ่งนักท่องเที่ยวก็ มาใช้บริการ เยอะมากนะคะ วันนี้โดยปกติเราจะจองชั้นดาดฟ้านะคะ แต่ว่าวันนี้ฝนตกคณะทัวร์ ของเราก็ ได้มานั่งรับประทานอาหารกันชั้นล่างนะคะ ซึ่งทุกคนก็อยู่กันมากนะคะ เพราะว่ามัน2 ทุ่มแล้วนะคะ หลังจากรับประทานอาหารเสร็จเราก็ขึ้นมาบนดาดฟ้า แต่บรรยากาศก็ยังเป็นฝนพรำๆนะคะ แล้วก็พื้นก็จะเฉอะแฉะเฉอะแฉะนะคะ เราก็ สามารถชมบรรยากาศได้นะคะสองฝากฝั่งริมแม่น้ำเจ้าพระยาไม่ว่าจะผ่านวัด ต่างๆ ผ่านตึก ผ่านคอนโด ผ่าน โรงแรมนะคะ ซึ่งอยู่สองฝั่งแล้วก็มีเรือ ของลำอื่นๆนะคะ ที่ให้บริการนักท่องเที่ยว ชมบรรยากาศสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งสวยงามมากนะคะ เพราะว่าบรรยากาศที่แต่ละตึกเขาเปิดไฟก็จะสวยงามไม่ว่าจะเป็นตึกหรือว่าสะพานนะคะ ก็สวยงาม นะคะ เดี๋ยวเราจะต้องลอดสะพาน ตรงนี้นะคะ เพราะว่าสะพาน มันต่ำแล้วก็น้ำสูงนะคะ ทุกคนก็จะต้องนั่งย่อ เวลาเรือแล่นผ่าน ตรงนี้นะคะ
อ่ะโอเค อันนี้ไอคอน โอเค ฮะ จ้าฝนตก
ไม่อยากประกาศเลยตอนประกาศยุติอะ
ห้ามบอกว่าห้ามไปแตะ นั่นเลยใต้ท้อง
ฮะ ไม่มีค่ะ ไม่มีเทค
สวยมาก ขอหน่อยนะ ไม่เอาอะไร
เอออันนี้ไม่